ถ้า เก้าสิบเก้า วันดันมีเนื้อเรื่องแปลกๆ กับเรื่องราวที่พวกเราอาจจะเป็นเด็กที่หายไป และเจ้าปีศาจกวางผีดันกลายร่างน่ากลัวกว่าเดิม พวกเราจะรอดได้ไหม กดไลค์และเข้าไปในป่า ลุยเนื้อเรื่องสุดสยองกันเลย ว้าว เอ้ยพวกเราใกล้จะถึงกันแล้วนะ มาดูซิว่าพวกเราจะสามารถรอดใน เก้าสิบเก้า คืนได้หรือเปล่า โห พวกเราทำได้อยู่แล้วล่ะ เราเล่นมาเป็น สองสามร้อยวันน่ะเนาะเพื่อนๆเนาะ
จริงเราคือผู้มีประส่บการณ์
ใช
และนั่นชะลอทำไมน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว รถพัง
ทำไมไฟมันขึ้นรถแบบนั้นน่ะ เอ๊ะ เราอยากจะโหวตใครให้ไปซ่อมหรอ
อนูเอาอนูเอาคนแรกอะ
อ่าโอเคโอเคโอเค นี่ขอโทษทีนะ อนุนายช่วยไปเช็ครถให้หน่อยสิ โอ้ผมว่าน่าจะยางแบนนะครับ เอ้ย อะไรอะอ้า
เฮ้ย
อ้าว
อ้าว
เอ้า
มือผี
อนูโดนกินเลย
เอ้า
what
เอาคือตายเลยเหรอ
อนู
เฮ้ย นี่เขาเขาเขาหายไปไหนอะเขาหลงทางหรือเปล่าไปตามหาเขาสิ เอ้า
เฮ้ย
อนู
เฮ้ยหายไปแบบนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
ดูดิเมื่อกี้นี่ล้อรถยังอยู่เลยเมื่อกี้จะเห็นมือ
เขาต้องไปเล่นใหม่เลยเหรอ
มือมาจากนรกอะ
ขอโทษนะอนูอนูออกไปแล้ว
แล้ว
นี่ไงจุ๊บแจงเธอฆ่าเขาอะไปเถอะพวกเราแถวนี้อันตรายจะตายพวกเราเดินเข้าไปในแคมป์กันดีกว่า
แล้วใครจะรู้อะ
เฮ้ยเปิดแคมป์ให้พวกเราที
นั่นอนูเหรอ?
นั่นไงเขาอยู่ในแคมป์
ไม่น่านะอนูไม่มีรายชื่ออยู่ในนี้แล้ว
เฮ้ยเหนื่อยชะมัดเลยนะ โอ้ยโอ้ที่นี่เย็นมากเลยล่ะฉันไม่ใช่อนูฉันคืออาพีอ้าวแสดงว่าอนูโดนกินไปแล้วจริงๆ เอาเราพวกนายทุกคนตอนนี้พวกเรามาตั้งฐานที่ทัพของเราตรงนี้เลยดีกว่านะเป็นฐานทัพรับของพวกเรานะ
อา เก็บไม้ เก็บไม้
อย่างแรกพวกเราต้องตัดต้นไม้ก่อนตามสไตล์ เก้าสิบเก้า วันเลยเนาะ มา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 เดี๋ยวเราจะทำแคมป์ไฟอะ โชะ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  เอ๊บ
ทำไมตัดยากจัง
เอ๊บ เรียบร้อยได้มาแล้ว
ฮึบ ฮึบฮึบ
ฝั่งนู้นอีกสองต้นเป็นไงบ้างฉันกำลังตัดอยู่ จุ๊บแจงฝั่งนู้นโอเคไหม
ฉันตัดต้นที่สองแล้ว
ตัดเหนื่อยเหลือเกินอ่ะต้นไม้เกมนี้
เรียบร้อย
เอาแล้วไม่มีใครเก็บไม้ตรงนี้ล่ะอู้มาเดี๋ยวฉันเก็บให้
อ้าว
โชะเรียบร้อย
โอ้โฮ
โอ้โหเราสร้างอย่างไว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแล้วตอนนี้เราก็ได้แคมป์ไฟแล้วคืนนี้เราจะอบอุ่นนะที่เหลือละเต็นท์โอ้โหเต็นท์เต็นท์เป็นไม้เลยเหรออ่ะ
ไปช่วยกัน กัน ช่วยกัน ช่วยกัน
งั้นเราก็ใช้ไม้พวกนี้มาก่อเป็นเต็นท์น่ะเนาะ
อา
เชอะ
นี่นี่นี่
เรามีเวลาไม่มากนะทุกคนเพราะว่านี่ก็ใกล้ถึงเวลานอนแล้วพวกเราก็หิวมากด้วยอ่ะถ้าเกิดว่าพวกนายทำช้า
ใหญ่เชีย
นี่คุณครูเขาอาจจะบอกว่าพวกเราไม่ต้องกินข้าวเราก็นอนไปเลยก็ได้
เฮ้ยทุกคนทุกคนมันมีคนอู้ชื่อ อาร์ พี จี เดี๋ยวมันโดนเป็นคนต่อไปอ่ะดูดิมัน
เอ้า
อ๋ออาร์
ยืนยืนนิ่งเลย
พี จ
อาร์ พี จี อ่ะฉันก็เห็นคนอู้เหมือนกันชื่อชาโมครุงอ่ะ
ี ไม่ใช่ยังใส่ไม้อยู่เนี่ย
เฮ้ย เราต้อง
<laughs>
เราต้องสร้างเสร็จ ให้เสร็จสักอันหนึ่งเพื่อน
เฮ้ยพวกนายเร็วหน่อยเหลือเวลาอีกไม่นานนะ หูยมันไม่ช่วยกันทำอ่ะ
อุ้ยทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย
ขอสักอัน ขอสักอัน ขอเสร็จสักอัน
เอาเอาหลังซ้ายก่อนนะเอาหลังซ้ายก่อนนะ
เออ หลังจาก
โอ้ยเออเอาหลังซ้ายก่อนก็ได้ถ้ามันถ้ามันเสร็จไม่ทันเราก็นอนที่เดียวกันพอนอนเบียดเบียดกันหน่อย
เออ
เร็ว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 
อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่ง
อ๊บ เพดานเพดานอ๊บ
ใกล้แล้ว
เรียบร้อยเสร็จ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 
อีกสิบวิสิบวิหลังคาหลังคาหลังคาทันไหม
โอเคโอเคโอเค
อุ้ยฝั่งนู้นไม่ทันนะฝั่งนู้นไม่ทันโอ้ยฉันกำลังรีบอยู่ฉันกำลังรีบอยู่ ฉันว่าไม่ทันแล้วล่ะพวกเราอย่ามัวเสียเวลาเลยเพื่อนนอนเลยดีกว่าฉันนอนกลางดินกินกลางทรายก็ได้
จอง ผมจองละ
โอเค
โอ้ยขาหาย
ว้าวพวกนายทำได้เยี่ยมมากเอ้าพวกเราทำไม่เสร็จเลยด้วยซ้ำอ่ะ
ขาชี้เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันช่วยเองเอาละเลือกที่นอนตามอัธยาศัย แล้ววันนี้นายอยากกินอะไรเป็นอาหารล่ะเอ่อขอเป็นพิซซ่าขอให้ทุกคนฝันดีนะ เดี๋ยวเราจะรีบนอนกันทำไมเล่า เราต้องเล่าเรื่องผีกันก่อนสิ อ๋อฉันเกือบลืมไป ฉันมีเรื่องเล่าให้นายฟัง เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กที่หายตัวไปน่ะ
เฮ้ยทำไม
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ และคนแถวนั้นเขาลือกันว่ากวางจับตัวเด็กไปอีก อย่าไปที่ไหนคนเดียวนะเข้าใจไหมอ้าวตาใครเล่าต่อไป นี่นายไม่เห็นจริงๆอะ
<laughs>
เอ่อกวางไม่ได้กินหลายวันเกินอ่ะ
กวางอยากผอม นี่เลิกเล่าเรื่องตลกตลกพวกนั้นสักทีพวกเราไม่ตลกนะ โอ้ฉันก็แค่ล้อเล่นนะตอนนี้พวกนายถึงเวลานอนแล้วล่ะ
อืม ไปนอนเถอะ
เฮ้ยเจนนี่
ไร้สาระจริง ๆ
ฉันนอนเต็นท์นี้ดีกว่าเต็นท์นี้จะเป็นของฉันเพียงผู้เดียว
เฮ้ยผมนอนข้าง
นี่
นอนแต่นี้
ในจะอุ่นกว่า
นอนทีขาหายเลยทุกคน
เออไม่ขาหายไปไหนอ่ะเพื่อน
นั่นน่ะดีตลก
ขาฉันชี้
นั่นเด็
กูดไนท์นะทุกคนฉันตื่นทุกๆสามชั่วโมงเพื่อมาเติมฟืนเติมไฟให้พวกนายเองฝันดีฝันดีครับ
ข้อ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเติมฟืนเติมไฟ อ้าวเรียบร้อยแล้ว เอ๊ะนนนั่นอะไรอ่ะ อ้าช่วยด้วย
อุ้ยเสียงใครร้อง
อ้าช่วยฉันด้วยเฮ้ยเฮ้ยไอ้กวางผม
อุ้ยโดนลากไปอย่างงี้
มันมีแรงลากด้วยเหรอกระหล่องขนาดนั้น
<laughs> คืนที่สอง เฮ้ยพวกเราตื่นเพราะว่าได้ยินเสียงกรีดร้อง เฮ้ยคุณเชนคุณเชนหายไปไหนอะเขาบอกจะเติมไฟทุกๆสองชั่วโมงไง
เสียงอะไรอะ
เขาไปไหนแล้วเนี่ย
เฮ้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  เชนไม่ได้อยู่กับแกแล้วและฉันกำลังหิวฉันเข้าใจว่านายหิวแหละเพราะนายเหลือแต่กระดูกแล้วนั่นมันตัวบ้าอะไรกันเนี่ย ฉันบอกว่าฉันกำลังหิวไง
โอ้ยไม่ต้องบอกก็รู้
ว้า ย
โอ้ย
ฉันจะเอาพวกแกมาเป็นอาหารโอ้โหโอ้โห
โอ้ยหนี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 
โอ้ย
อย่ามายุ่งกับพวกเรา
ปกติเดี๋ยวเวลาปีศาจเดินในป่านะ
ว้า
มันจะต้องเดินแบบเสียงดังอันนี้เดินแบบเบามาก เฮ้ยแล้วนั่นใครอะใครใช้มีดบิน
ผมผมปามีดบินอยู่
โอ้โหพี่กิตโคตรเท่เลยเอ้ย
มาแล้วทำไมมีมีดบินอ่ะ
พอเราขึ้นมาข้างบนว้าวว้ายมันปีนขึ้นมาได้
แล้วมันขึ้นมาข้างบนทำไมโอ้
อุ้ย
โอ้โห
โห
เอ้ยน่ากลัวชะมัดเลยไอ้กวางน่ะจัดการมัน
กวางมันปีนได้นะ
พี่กิจใช้มีดบินคาถา assassin ของ ว้ายมันฆ่าฉันเฮ้ย โอ้ยไอ้บ้านี่
<chuckles>
นี่โดนฉันตีหน่อยเออเดี๋ยวฉันตีมันไม่เข้าเลยอะดูเหมือนว่ามันคลั่งมากอะว้าว
เออ ตี ตีกระดูกพรุนมันแป้งตีกระดูกพรุน
โอ้ ตีมันกระดูกพรุน
เฮ้ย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 พี่กิตพี่กิตบอกโหพี่กิตใส่มีดมาทั้งทั้งหน้าตาตัวโอ้โหโอ้โห มันไม่ตายได้ยังไงนั่นน่ะโอ้
พกมากี่เล่มน่ะ
มันไปไหนอะ
ไม่ไหวแล้ว ไม่กินแล้วก็ได้พวกเด็กนี่เด็กบ้า
สงสารเลย
นั่นไง มันไปแล้วอะ แล้วมันก็เอาคุณเชนไปด้วย ฉันว่าค่ำคืนนี้มันเป็นค่ำคืนที่น่ากลัวมากเลยนะไอ้กวางนั่นมันอาจจะกลับมาหาพวกเราอีกเมื่อไหร่ก็ได้อะ
ไอ้ ไอ้นี่อู้อีกแล้ว ไอ้ อาร์ พี จี เนี่ย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราทำเหมือนเก้าสิบเก้าวันไหมสร้างกำแพงรอบๆไปเลยอะมันจะได้เข้ามาไม่ได้
เออ เอาดิฉัน
เอออย่าง
ก็ดีนะ
เห็นด้วยไอเดียดี
นี้ก็ดีดิ
มาเราสร้างป้อมปราการโอ้โห
ไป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 
สร้างเยอะซะด้วย
เฮ้ยแต่
อ่าสร้างป้อมปราการสร้างป้อมปราการ
ไหวอยู่นะคิดว่าไม่น่านาน
ช่วยช่วยกันถ้าเกิดช่วยช่วยกันแป๊บเดียว
ปึ๊บ ใส่เข้าไปเลยเราเก็บทีละแปดแปดอันเลยไม่ได้หรอทำไมเราต้องเก็บทีละอันแบบนี้อะ
อยากรู้เหมือนกัน
นั่นเด
ช้าชะมัด
ไม่เป็นไรนะหุยตรงนี้มันแบบไม่ได้ใหญ่มากไง พอคุมเต็นท์พวกเราก็น่าจะได้อยู่นะ
เก้าสิบเก้าวันมีบ่อน้ำด้วยโทษที
คุมเลยป้อมปราการพวกนี้ โทษทีนะป้อมปราการนี่ตรงนี้รูโบเหรอแล้วกวางมันไม่เข้ามาเหรอเปิดประตูต้อนรับกวาง
ประตูทางเข้าไงเพื่อนทางทางเข้าไง
ใจเย็น
ฉันว่าเราต้องมีประตูปิดอะ
เออแล้วงั้น เราจะออกยังไงอ่ะ
อืม
อุ้ยแล้วทำไมตรงนี้มันเว้นเป็นช่องช่องนี้เยอะเยอะจัง
เอานะไม่เป็นไรหรอกนะ แล้วเหลือเวลาอีกนิดเดียวเองนี่แค่สิบกว่าวิเองอะเดี๋ยวกวางมันก็กลับมาอีกหรอก
ไป ๆ ๆ ข้างหลัง ข้างหลัง
ฮึบตรงนี้ฉัน
เออ
โอเคหมดแล้วของผม
แปะไฟโอเคเรียบร้อย
โอเค
วู้
แปะ
ทันเวลาพอดี
เป็นค่ำคืนที่น่ากลัวมากๆแต่ว่าพวกเราสร้างกำแพงป้องกันความปลอดภัยเรียบร้อย และตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะเอาเขากลับมาครูเชน
แต่เขาก็ไม่กลับมาอีกเลยเราจะทำยังไงดีอะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยนก นก
ฮะ
นกฮูก
<chuckles>
เฮ้ยเพื่อนฉันฮูกเองมันพูดได้ด้วยเหรอฉันมีข่าวดีมาบอกนะฉันน่ะกำลังบินอยู่ในป่านะแล้วก็เห็นเชนถูกกวางจับตัวไปด้วย ฮะ
แป๊บนะสภาพสภาพงี้บินได้บินขึ้นอ่ะ
เฮ้ยมันบินได้ดิถ้านายอยากช่วยเชนนายต้องตามฉันมาแล้วเราจะเชื่อใจมันได้ไงอะตอนที่มันอยู่ในเก้าสิบเก้าวันมันฆ่าเรานะ
เฮ้ยมันไม่หลอกเราใช่ไหม
นั่นดิ
นั่นนะดิ
ไม่มั้งฉันก็ตามมันมาแล้วอะ
จะพาเราไปลง มันจะพาเราไปสังเวยในลาวาหรือเปล่า
เฮ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกนายจำเข้าไปในนี่เลยโดดเข้าไปในรูเนี่ยเชื่อฉันน่ะ มันดูแปลกๆแล้วนะแต่ฉันขอเตือนพวกนายไว้ก่อนว่ามันอันตราย โอเค
อ่ะมันอุ่นๆหน่อยเหรอโดดไปแล้วอ่ะโดด
เฮ้ยมันมีเพื่อนเราลงไปแล้วอะ
โดดก็โดด
ฉันลงเรือได้เอา
เอาโอ้
โอ้
โอ้
ว้า
ย
โอ๊ย อะไรอะ
ยอุ้ย เฮ้
เจอไดโนคิด
อ้าว
เดี๋ยวนะ
ไดโนคิด
<laughs> พวกนายเจอฉันจนได้นี่มันคือหนึ่งในเด็กที่หายไปที่ถูกกวางจับไปนี่ นายปลอดภัยแล้วนะไดโนคิด โอ้ขอบคุณมากเลย นายรู้ไหม นี่มันมีใครบางคนเขาอยู่ที่ไหนสักแห่งในเขาวงกตนี่แหละตอนนี้พวกเราอยู่กันในจุดที่อันตรายมากๆไอ้พวกลัทธิมันก็คุ้มกันเขาวงกตนี้ด้วยพวกนายต้องระวังตัวดีๆนะ หมายความว่าเชนน่าจะอยู่ในนี้ โอเค
ไปหาเชนในเขาวงกตกัน โอ้โหมืดตึบ
เราจะต้องไปทางไหนเนี่ยฉันถือไม้รอไว้ก่อนเลยเผื่อมีพวกลัทธิอะ
ตามเพื่อนไปอะแค่นั้นแหละ
นั่นเลย
ผมถือถือมีดเลย
เช น เชนนายอยู่ไหนอะเชน
เอ้ยตอบด้วยเดเชน
อันนี้เสียงเราไม้เชน
เหมือนทางมันดูตูตันๆไงก็ไม่รู้นะเฮ้ยตรงนี้เป็นเศษดิน
เราวิ่งถูกทางไหมเนี่ย
ไอ
มีเศษดินอยู่แถวนี้แสดงว่าน่าจะมีคนเดินผ่านแน่นอนอะ
เอาละซ้ายขวานะไปถูกแน่นะซ้ายเหรอ
ฉันไม่รู้อะฉันก็เดามั่วๆแต่มันมีทางไปอยู่นะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงมีทางยาวๆอยู่พี่กิต
โอเค
โอ้เก่งจังเลย
ฉันว่าฉันมาถูกทางนะเนี่ย
รอบแรกก็ผ่านแล้วว่ะเก่งจัด
บาป
เฮ้ย
ใช่ไหมเนี่ยสรุปเดินไปเจอกวาง
เจอกวางไม่กลัวกลัวเจอจุดเดิม
ไอ้นกนั่นมันไม่หลอกเราจริงๆแฮะ มันเป็นคนดีเหรอ
เฮ้ย
นั่นเด็
อืมทำไมมันยิ่งเดินมันยิ่งลึกเข้าไปเรื่อยๆอ่ะ นี่มันเขาวงกตสมชื่อจริงอ่ะ
มันไม่ได้เดินวนอยู่ใช่ไหม
เอ่อฉันคิดว่า
เฮ้ยแยกซ้ายแล้ว
เออฉันคิดฉันคิดว่าไม่นะ
ซ้ายหรือขวา
สล็อตดันตรงนี้ไหม
เฮ้ยตรงตรงตรงนี้ตุ๊กแจตรงนี้
อันนี้เหรอ
ฉันว่าตรงนี้มันมีทางไปอยู่อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
ใช่ไหม
โอ้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีทางไปอีกอ่ะ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเจอ
เฮ้ยถึงแล้ว
เย
เฮ้ยสุดย้อดอ่ะ
เฮ้ยสล็อตเจอทางออกเย้
เย
ไปเร็วไป้เร็ว
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้ววู้ พวกเราเข้าไปหาเชนเถอะใช่ ฉันว่าพวกเราต้องเข้าใกล้แล้วแน่ๆไปกันต่อเถอะ
ฮะ เฮ้ยพวกลัทธิ
ลัทธิ
เฮ้ย
หู
โอ้ยมันดูน่ากลัวกว่าต้นฉบับอีก
ทำไมพวกลัทธิมันหน้าแหลมจังอะ
มันแก้มตอบไงเขาไปฉีดฟิลเลอร์เหลาคาง
มาพวกเรา
เย้
เอาเชนขึ้นมา
พวกแกจะมาช่วยเชนแล้วเพราะมันคืออาหารของเราตั้งหากอุกาอุกาอุกา
ไม่
เยี่ยมพวกเราทำลายพวกมันได้แล้ว
เฮ้ยโอเคสุดยอดเลย
วู้ ไปเถอะรีบไปกันต่อ
เฮ้ย
อุ้ยอ้าว
พี่โมทุบเลยทุบเลย
นี่คือทางไปต่อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไป
โห
let's go
แกซ่อนไว้ที่ไหนแกต้องบอกพวกเรามาเดี๋ยวนี้ โอ้โหนี่อะไรน่ะ
โอเคโอเค
นั่นคืออะไรอ่ะก้อนอะไรอ๋อนั่นคือไฟอ่ะนะ
ใต้ดินของน้ำตกเหรอ
ใต้น้ำตกเหรอ เฮ้ยเหมือนน้ำจะท่วมขึ้นนะเพื่อน
ใช่เหรอ
ไปเรารีบปีนขึ้นไปกันเถอะเร็วก่อนที่เราจะจมน้
ต้องรีบปีนขึ้นไป ว้ายไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไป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 เฮ้ยน้ำน้ำตกมันขึ้นสูงจริง
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไม่นะ
เอามีคนจมน้ำไปแล้ว
ว้าไม่ต้องห่วงฉันไปช่วยเชน
ฉันถึงแล้วฉันถึงแล้ว
ฉันถึงแล้วเหมือนกัน
สุดท้ายเหลือแค่พวกเราเหรอมากันสิบกว่าคน
ไปเร็วเพื่อนเข้ามาเข้ามา
รีบเข้าไปเร็วเฮ้ยตรงนี้มีทางออกเดี๋ยวนะมันแปลกๆอ่ะเราอยู่ในเขาวงกตแต่ว่าตรงนี้มีคำว่า exit
เออออกได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวนี่
เออ
จริง
มันคืออะไรเดี๋ยวมันมันนี่เรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ไอ้ฮูกนั่นไอ้ฮูกนั่นมันหลอกในนี่ไม่เคยมีเชนอยู่เลยเรารีบออกไปจากที่นี่เถอะ
ไอ้ฮุกชั่ว
เอา
เรากลับมาที่แคมป์ของเราละ
เราต้องกลับไปที่ฐานเรานะ
เฮ้ย
เออเฮ้ย
ไอ้กวางแห้ง
ไม่นะไอ้กวางนั่นมันมันอยู่ที่ฐานของเราอะ
มันดักอ่ะ
เฮ้ย ข้างๆเหมือนมีถ้ำเล็กๆอยู่อะเราไปที่นั่นเถอะ
โอเคโอเค
ไปแอบตรงนั้นก่อน
เฮ้ยแต่ถ้าในเก้าสิบเก้าวันถ้ำนั้นอาจมีเด็กอยู่ก็ได้นะเพื่อน
เออแล้วก็ไปขอเด็กอาศัยเลยละกันงั้นน่ะ
เออทุกที
โอ้โห
อยู่กับเด็กไปเลย
ทุกทีมันจะมีหมาป่าเฝ้าไม่ใช่เหรอแถวนี้
แย่งที่เด็กนอนไปเลย
นี่เดี๋ยวฉันเปิดไฟให้นะ
ไหนอะไฟ
เดี๋ยวนะนี่ไงโอ้โหมันกำลัง
มั่นใจใช่ไหมว่ามันจะไม่มา
มันกำลังหาพวกเราอยู่เลยอะ
เฮ้ยมันอยู่ไหน มันไม่อยู่ในฐานแล้วเนี่ย
แอบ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 
เฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ยมันเดินมาแล้ว
อย่ามานะ
อ่า
พวกเราหมอบลง
คนก้มไว้ก้มไว้อย่าให้มันเห็นก้มไว้
โอเคหมอบหมอบอยู่หมอบอยู่
โอ้โห
เมมเมมไม่อยู่วะเนี่ยโอ้ยไปไหนฉันจะกลับไปดูที่แคมป์มันอีกรอบ
เห็นไหม
ตัวเนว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 
ไอ้กวางแห้ง
โอ้ยขมิบขมิบไว้ทุกคนขมิบไว้
โอ้โห ไอ้กวางนั่นมันหายใจออกไหมอะแห้งเกิน
นั่นดิ
ดูเหมือนเขม่าท้องตลอดเวลา
เกือบไปแล้วนะ
โอ้ยเกือบแล้วนะเมื่อกี้
เกือบแล้ว
แล้วนี่มีอะไรฮะ
เอาละ
เฮ้ย
อ้าว
เอาเชน
เฮ้ยช่วยฉันด้วยฉันอยู่ในนี้
เอาเชน
เอ้า
นายถูกจับไว้ในนี้เองเหรอเนี่ย
ใช่
นั่นดิ
นี่ทุกคนฟังนะพวกนายจะต้องหากุญแจกุญแจสีแดงมันที่ไหนสักแห่งแล้วก็พาฉันออกไปที เร็วเข้า
กุญแจแดง
กุญแจสีแดง
อืม
ผมว่าไปทางซ้าย
เออทางนี้ป่ะ
อาจจะเป็นทางที่กวางอยู่หรือ
อ้าว
เอ้
เปล่าก่อน
นี่ไง
ยเอาเจอเลย
ฮะ
<laughs> โอ้โห
เจอเลย
โอ้แดงแจ๋
อันมันเริ่มเลย
โอ้ย
เลยอะ
หุย ตะโกนเลยเนี่ยแดงตะโกนเลยแดงใหญ่เลยอะ
โอ้โห
ไม่ไม่แน่ใจว่ากุญแจหรือประแจ
อึ๊บเปิดแล้วเปิดแล้ว
เชนมาเร็ว
เชนออกมาแล้วเชน
ขอบคุณมากเลยฉันออกมาได้แล้วยาฮู
เฮ้ยแต่ว่าไอ้พวกกวางนั่นมันลอยลอยอยู่ที่เต็นท์ใช่ในแคมป์ของเราไอ้กวางมันเฝ้ารออยู่ตลอดเลย
พวกนายไม่ต้องกังวลไปนะฉันเจอทางออกแล้วมันอยู่ในถ้ำนี้ตามฉันมา
อ้าว
อ้าว
แล้วให้เราช่วยเขา
อ้าว
เออแล้วเราเปิดทำไมอะเชน
แล้ว แล้วถ้าทางออกอยู่นี่
เออฉันลืมไปว่าทางออกอยู่ทางไหนอะโทษทีนะเราต้องงมด้วยกันแล้วอะ
โอ้เชน
เอา
โอ้
โถ่
ไอเชน
เป็นคนยังไง เป็นคนยังไงเนี่ย
เอาเอาเอาทางไหนล่ะเพื่อนเอาซ้ายหรือขวาเอาขวาหรือซ้ายหรือยังไง
จุ๊บแจงมาอยู่นี่
ไม่รู้อ่ะ
สักเลือก แป้งเลือกมาหนึ่งอันแป้งเลือกมาหนึ่งอัน
ฉันไปทางนี้อะว้า
โอเค
อ๋อ
ไม่
ถูกถูกถูกปะเตอ เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยถูกใช่ไหม
เออ
ถูกจริงเหรอ
มัน
อุ๊ย
ถูกกิน
จะมีหินขึ้นมาให้โดดออบบี้ป่ะ
ถูกหลอกเหรอ
โอ
เฮ้ยโอ้มี
โอเ
้
ล็อบบี้
ค
เฮ้ย ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ยนี่มันบ้าอะไรอ่ะโอ้โหอันตราย จะมัดเลย
เอ้ามีคนตาย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยทำไมตายอะ
ผมรอก่อนนะ
ไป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 
ว้าย มันรุบรับอะตรงนี้หินมันรุบรับ
เออมันเป็นลาวาไงมันเลยวูบวับ
มันจะไปต่อได้เพื่อนมันพวกเรา พวกเราโหดกว่านั้นน่ะพวกเราเคยเล่นอะไรที่มันโหดกว่านั้น
บอกเลยว่าตอนนี้แป้งหลับตาเล่นก็ผ่านหลับตา
จริง
ใช่ตอนนี้ฉันใช้ขนจมูกของฉันเนี่ย เล่นอยู่ โอเคเรียบร้อย
โอ้
โอ้มาเป็นสิบสุดท้ายเหลือกันเราสี่คน
เอาเหรอ
เราคือเทพ obby ไงล่ะ
อืม เพราะเราใส่ชุดสิบ Robux
เฮ้ยป่านี้มันแย่สุดๆไปเลยอะแต่ว่าเราก็ยังรอดได้นะ
ต้องออกไหม
ชุดชาวสวนเนี่ยมันช่วยให้เรารอดชีวิตจากป่านี้ได้จริงๆ
ไม่ใช่มันเป็นเพราะกระเป๋าต่างหาก
จริง
อ่ะจริงถูกซื้อเลยนะที่ ซี บี เอฟ ซี Store ตอนนี้พวกเราน่าจะกลับบ้านได้แล้วป่ะ ดูนั่นสิ
อุโมงค์
อุโมงค์ที่เราเข้าไปอ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะ เฮ้ยแล้วรถก็อยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะแล้วรถรถซ่อมแล้วเหรอ
อ้าว รถ ไหนซ่อมซ่อมเสร็จแล้วเหรอเออ
นั่นแหละดิ
เสร็จแล้วมั้งมีคนซ่อมให้
เออ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
แปลว่า
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
อะไร
เสียเสียง
อะไรสั่น
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยกวางเหี่ยว
พวกแกคิดว่าจะไปไหนฮะ
กวางเหี่ยว
เข้ามาในป่าของฉันแล้วคิดว่าจะออกไปได้ง่ายๆหรือ
ให้ตายเถอะพวกเราต้องสู้กับกวาง
ว้า ว้า
มา
no แล้วเหลือกันอยู่สี่คน
โอ้โหกวางมัน
เฮ้ย
โอ้
โอ้โห
โห
ไอ้นี่กวางแบบ
ขึ้นแท่นขึ้นแท่นขึ้น
เอ้ยเอ้ยขึ้น
ขึ้นแท่น
แท่นขึ้นแท่นขึ้นแท่น
แท่นขึ้นแท่นขึ้นแท่นขึ้นแท่น
ขึ้นแท่น วู้ หุยเกือบตาย
อุ้ยมัน ปล่อยพลังเหรอ
พวกแกไม่คิดว่ามันง่ายไปหน่อยเหรอ
ทำไมอะอยากเจอเหรออยากเจอเหรอเฮ้ย มันเหมือนมันยังฆ่ามันไม่ได้อะต้องรอจนกว่ามันจะล้มปะ
อี
ต้องรอจังหวะเหรอ
ใช่ตอนนี้ดูมันมีบาเรียกันพี่กิจหมดเลยเห็นปะโอ๊ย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 
อี อุ้ยทำไมเดินไม่ออก
ขึ้นแท่นขึ้นแท่นขึ้นแท่น
ขึ้นแท่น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 
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เออพวกแกจะต้องตาย ฉันจะฆ่าแกด้วยพลังแห่งกวาง เก้าสิบเก้า วัน
ตี
ไม่
S S S ตีไม่เข้าตีไม่เข้าตีไม่
อีอีอี
อือ
เข้า
เอ้ยตีเข้าอยู่นี่ไง
เข้าเข้าอยู่เข้าอยู่
เฮ้ยแต่เออเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเอาหาย
โอ้ยเดินไม่ออกเดินไม่ออก
เอาหนีออกมาเอาเอา
โอ้
พี่โม
ย มันพี่โมตายไปแล้วพี่โมตายไปแล้วโอ้โหอย่าว่าแต่พี่โมเลย
โห
เกิดซะ
คนเกิดที่เก้าสิบเก้า
เกิดไปเลย
ฮะ
แพงมากเปิดเลย
เกิดเลย
แกต้องตายแกฆ่าพี่โม
เกิดเลย
แกต้องโดน อีเด็ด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 ไอ้กวางผีไอ้กวางผีไอ้กวางผีไอ้ไอ้
ยีมันยี ยีข้อเท้ามัน
ดีเด็ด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 ฆ่ามันอ้ายโอ้โห
เฮ้ยนี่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 
โอ้ยเดินไม่ออกอีกแล้วทำไมอ่ะ
โอ๊ยฉันตาย
โอ้ย
เออตาย
พวกนายอย่าไปเดินตรงนั้นมันตกฉาก
ไม่คือมันโดนว้ามาแล้วมันเดินไม่ออก
ฮ่าฮ่าฉันฆ่าเพื่อนของแกไปได้หลายคนแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรฉันเกิดได้ฉันมี Robux
ใช่พวกเรารวยโรบัสจะตายฆ่ามัน
เออ
ตีตีตีมัน
จริง
เลยมันตีมัน
จะบอกว่าใช้มีดมีดไม่ได้ผลต้องใช้กระบอง
ใช่
ปาด
สู้มันโอ้ยโอ้โห
เฮ้ยเดินออกแล้วเดินออกแล้วรอบนี้โอ้โห
ฮ่าฮ่า แกเจอลาวาของฉันหน่อยเป็นไง
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
ลาวาของแกไปใช้กับพวกเราไม่ได้ผลหรอกเพราะพวกเรา
มา
มีที่สำหรับยืนฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่า
จริง
โอ้ยแต่กวาง
อีกวาง
กวางมันแบบตัวมันใหญ่มากเลยนะดูดิตีมันตีมันตีมันอะไรตีมันต่อไปเรื่อยๆใช่
ตีกระดูกเชิงกรานมัน กระดูกเชิงกราน
เขาเรียกว่า
เฮ้ยออกออกออก
อีกทีเดียว
ออก ออก
อ้อจะตาย
โอ้ no เก้าสิบเก้า Robux
เกิดทันไหมเกิดทันไหม
เกิดเกิดเก้าสิบเก้า Robux แป๊บ
ไปแล้วตีมัน
เฮ้ย
ตีมัน
รอบนี้แหละ
รอบสุดท้ายแล้วเพื่อน
ฆ่ามัน
ตีก้นกบมันตีก้นกบ
เน้นเน้น
ตีก้นกบ
ลูกสะบ้าให้แตก
ไป
Yes เออ
เออ
ไม่
หัวหลุดเลยสลายโต
มัน มันตัวเล็ก
โอ
มันกลายเป็นตัวเล็ก
้
มันสลบไปแล้วอะ
ละลายเป็นโอวัลตินเลยเมื่อกี้
เฮ้ย
ไม่รู้สิ เราควรจะรอแล้วก็โทรหากรมควบคุมสัตว์ไหมหรือจะยังไงดี
กรมควบคุมสัตว์หาทำไม
ไม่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 ควบคุมอ่ะ
เออ ออกออกเหอะออกเหอะ
หนีเหอะ
เฮ้ยเฮ้ยฉันอยากฉันอยากหาโทรหากรมควบคุมสัตว์
โอ้โฮทำไม
ไม่ทันแล้ว
โอ้โฮ
หนีกันเถอะตอนที่ยังมีโอกาสเนี่ย
ป้าป้าป้าหนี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 และเมื่อพวกเราหนีออกจากที่นี่พวกเราก็ไม่เคยกลับออกมาอีกเลยเราอาจจะเป็นเด็กที่ติดอยู่ในถ้ำเหมือนสควิตก็ได้
มาเป็นสิบ อุ๊ย
อ้าเฮ้ยฉันยังไม่ตาย
อ้าว
ฉันยังไม่ตายฟลอย
พวกเราชนะแต่ได้ bad ending นี่ไงฉันบอกแล้ว
เอ้า
เราต้องโทรหากรมควบคุมโรคเกี่ยวกับสัตว์
อ๋อเขาเอาน้องเอา
ตัวควบคุมสัตว์
โอ้ จับมันขังเหรอ น้องจับมันขังเหรอ
โอเคค่ะก็เป็นไงบ้างคะสำหรับเนื้อเรื่องใน เก้าสิบเก้า วัน Story ฉันบอกเลยว่าฮาฮาขี้แตกขี้แตเลยล่ะ
โอ้โฮ เนื้อเรื่องดีจัดอะ
จริงก็ลองไปเล่นกันดูนะสนุกมากๆเลยนะสำหรับวันนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe พวกเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye อย่าลืมเข้ากลุ่มซี
บ๊ายบาย
บี เอฟ ซี Store และเสื้อสิบ Robux กับกระเป๋าสล็อตพร้อมวางจำหน่ายแล้วครับใส่เท่ๆเหมือนพวกเราเล
จริง
ย
วู้
เอาล่ะตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะกลิ้งคลิ้งไปหากรมควบคุมสัตว์แล้วเพื่อนไปแกโดนวางยาสลบแน่
โดนแน่กวาง
แกได้เป็นอาหารหมูเด้งแน่
เออ
เอาละถ้าอย่างนั้นฉันจะโทรหาเจ้าหน้าที่เดี๋ยวนี้ Yes
ฮะ
อะกวกวางถูกจับกุม
โดนเข้าคุก
อะไรเนี่ย
ติดคุกเหมือนคนเลยเด็
ฉัน ฉันจะไม่ให้อภัยแกเด็ดขาด
เราชนะแบบ good ending
ได้ด้วยเหรอ
เย้ อะไรวะเนี่ย
เล่นอีกครั้งเพื่อ Bad End
โธ่มาเล่นเพื่อ่
นี
สามสิบวิ ฉันได้กลิ่นอะไรแปลกๆ
กินอะไรอ่ะ
กินอะไรอ่ะ
กลิ่นของสงคราม
นมเน่าเหรอ
เฮ้ย เอเลี่ยนมันแปลงร่างเป็นคน เอเลี่ยนมันใส่ชุดคนมันใส่ชุดชาวนา
โอ้ยแกมัน เอ้ย
ไม่นะ
เฮ้ย
โอ
ไอ้ยมีตัวหนึ่งหลุด
รัวรัว
้ย
มีตัวหนึ่งหลุด
เฮ้ย
หัวตกหัวตกหัวตก
นี่
หัวตกหัวตกตกตำหัวตำหัวตำหัว
โอ้โห
โดน
ฉันตีจนล้ม